flow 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 ชอบที่เธออยู่เคียงและเธออยู่พับคอนโดเคยยินมเธอในเฟซก็เพิ่งมาเจอตอนโต Baby can you take me when you feel alone เรียนมีอยู่แล้วนี่เธออยู่ปีไหน Never see you ก็พอาะพี่ถูกลีทายไม่มีคำว่ารู้ว่าประโยคกินใจ Baby ขอสามคำเลยเธอโสดจริงไหม ทีเดียวได้ไปอยู่สซสาย40 40 45 ROV เือเธออยากฟีไฟจัดให้ฟิลโด,ดจินรือเธออยากฟินไหมมองหน้าฉันเธอต้องการสิ่งไหนอยาได้ฟิลกลางวันเลยเธออยากปิดไฟ b บบี้ <Baby, S 2> ก็อย่าเล่นกับจิตใจหลังสิมันไลยมันที่เขาบอกจริงไหม o ช slow, slow, slow s ที่เธออย่าเก็บหรืออย่าพังคอนโดเคยเห็นเธอในเฟซก็เพิ่งมาเจอตอนโต baby can you t e l l me when you feel alone slow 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 s ชคที่เธอย่าเก็บหรือเธออย่าพังคอนโดเคยเห็นเธอในเฟซก็เพิ่งมาเจอตอนโต baby can you take me when you feel alone คนมากมายทำไมสวยอย่างนี้ก็แกพผาม,มาทักทายคนสวยวัดดี กับเขาหรือจะกลับกับพี่ทุกๆวันเดินทํผมาไม่ได้อยู่กับที่วิ่งแล้วอนฉันยยงปาเธอรนะใจรักเธอถึงแม้ปากจะมาฝังแตแวนก็คงไม่รู้จักแวนด้าผมหมกไปสิน ไม่ออกโคขาโคลาเม,มาม่เกินมันว่าอาการโคมาแต่ยังรักสายเมื่อเห็นว่าเธอโทรมาเงาใช่ไหมหรือเขาไม่ได้โทรหาตายเต้นตอนที่ตอนที่เธอโนบาเล่น้ำสกคุณไม่ใชินนวัดเพราะไม่ใช่จันโอ้ชา้าเธออยากจะดูละครเวทีหรือว่ารำโนลาหรืละใหญ่จะมีชื่อผมและคุณอยู่ในคำคนทา,าสวยงามดังเท็ดิดาที่ลงมาจากบนฟ้าเคมนาลาหรือว่าแจวบ,บิวบอมมากระเซ็งเข็งเาทาสีตีสองรู ก็แก่กว่าแต่ไม่ได้อยากมีน้องเพลงโคดังันก็แค่ปรับคียร้องทอดลืมไว้มันก็แค่เก็บรอคุณก็แค่ข่าวหรือเธอไปฟังจากไหนบอกว่าแฟนเก่าไหนมีแต่เด็กมอกู slow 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 ชอบที่เธออยู่เค็มและเธออยู่พรมคอนโดคอยยิ้มทวในเฟนก็เพึ่งมาเจอตอนต baby แค่ you take me when you feel alone เรียน B U แล้วนี่เธออยู่ปีไหนเนวาซี U ก็พอพี่ถูกลีไทยไม่มีคำวันรู้ว่าประโยชกินใจ baby ขอสองคำเลยเธอโสดจริงไหม